ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ นะฮะให้ราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ กรุณานะครับรบกวนดูคลิปกันให้จบนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะฮะก็มี อี พี สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สองร้อยเก้าสิบสอง สองร้อยเก้าสิบสาม สองร้อยเก้าสิบสี่ สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบแปด สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อย สามร้อยหนึ่งนะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูนะครับตามรายการที่บอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ จะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะฮะ ครับแล้วต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางช่องของเรานะครับและติดตามช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ นะฮะและฝากกดติดตามนะครับอีกหนึ่งช่องนะครับก็คือช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะครับนะ นะครับเป็นเครือข่ายของช่องเรานะครับ นะฮะ ครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำให้ความรู้นะฮะ กับ เอฟ ซี นะครับมือใหม่นะครับ นะ เกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหาและควรเก็บสะสมและมีราคานะครับ นะฮะ เกี่ยวกับเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ นะฮะลักษณะแบบไหนที่มีราคาลักษณะแบบไหนที่ควรเก็บสะสมนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำกันเลยให้ความรู้นะฮะ นะครับ ช่วงแนะนำให้ความรู้นะครับ กับ เอฟ ซี มือใหม่นะครับก่อนเก็บสะสมนะครับ ครับนั่นก็คือเหรียญสิบบาทนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ นะฮะ นะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับมีลักษณะแปลกพิเศษนะครับ ไส้ด้านในนะครับปกติแล้วจะเป็นไส้ทองเหลืองนะครับ นะ เหรียญเหรียญนี้นะครับ นะ เป็นผิวไฟนะครับเป็นผิวไฟนะครับ นะฮะ ทั้งไส้เหรียญเลยนะครับนะฮะ นะครับเป็นผิวไฟนะครับเกิดขึ้นนะครับ จากการผลิตนะครับ นะฮะ ลักษณะแบบนี้ควรเก็บสะสมนะครับ นะฮะถ้าพบเจอนะครับ นะฮะ มีราคาเล่นหากันนะครับในกลุ่มนักสะสมเหรียญนะครับ แปลก เหรียญตลกนะครับ นะฮะ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ พบเจอค่อนข้างน้อยนะครับพบเจอค่อนข้างน้อยนะครับ นะครับ และเป็นที่นิยมนะครับ นะเป็นที่นิยม นะในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะ ประเภทเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญ error coin นะครับนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ พบเจอเก็บสะสมได้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญเหรียญนี้กันนะครับ นะ เห็นไหมครับด้านหลังก็เป็นผิวไฟเช่นกันนะครับ นะฮะอย่างที่บอกไว้นะครับเหรียญสิบบาทนะครับ ทั่วไปนะครับ นะฮะจะเป็นไส้ทองเหลืองนะครับ เหรียญเหรียญนี้ก็เป็นไส้ทองเหลืองนะครับ แต่ผิว ของไส้ทองเหลืองนั้นนะครับ จะเป็นลักษณะผิวไฟนะครับนะฮะ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับมีราคาอย่างที่บอกไว้นะครับ เหรียญเหรียญนี้ได้ส่งไปซีเกตแล้วนะครับ ได้ ได้การรับรองนะครับ นะจากสถาบันนะครับ นะ นะครับ รับเกรดรับรองมานะครับมีราคานะครับเป็นเหรียญแท้นะครับ นะฮะ ไม่ใช่เอาน้ำยาหรือสารเคมีใดๆมาทำให้ผิว เปลี่ยนแปลงนะครับเหรียญเหรียญนี้ได้มีการส่งไปเกรดแล้วนะครับนะฮะ นะครับ มีสถาบันรับรองนะครับ นะเหรียญแท้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ให้ราคา สองพัน บาทนะครับ สังเกตดูนะครับเหรียญซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับ เป็นเหรียญปกติธรรมดา นะครับ ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับยังไม่มีราคาเล่นหา ส่วนเหรียญขวามือนะครับคือเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะ สังเกตดูนะครับบนตัวหนังสือเหรียญเห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะกลับกันนะครับหน้าพระพักตร์ก็จะหันไปอีกด้านหนึ่งนะครับด้านขวามือนะครับ ปกติธรรมดาเหรียญปกติทั่วไปนะครับ พระพักตร์พระองค์ท่านนะครับจะหันไปด้านด้านด้านซ้ายมือนะครับ นะ เหรียญเหรียญนี้นะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับจะเรียกกันว่าเหรียญหลังแบบนะครับ เหรียญหลังแบบนะครับ นะ นะครับ หากพี่น้องนักสะสมนะครับท่านใดนะครับ พบเจอนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคา ทางช่องของเราได้เลยนะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ เราให้ไว้ช่วงต้นคลิปนะฮะ และช่วงในคลิปของทุกช่วงนะครับ นะฮะ และการส่งรูปมาประเมินราคานะครับรบกวนนะฮะให้ส่งมาในเวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มเท่านั้นนะครับ นะฮะเพราะทุกวันนี้นะครับ พี่น้องนักสะสม และ เอฟ ซี นะครับ ได้ส่งรูปมาประเมินราคานะกว่า สองพัน กว่ารายแล้วนะครับ นะ ครับนี่คือด้านหลังนะครับของเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะเหรียญซ้ายมืออย่างที่บอกไว้นะครับเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับ เหรียญปกติธรรมดานะครับ ของเหรียญห้าสิบสตางค์นั้นนะฮะ จะ เล่นหากันอยู่แค่สองปีพศนะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ กับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ นะฮะ ส่วน เหรียญพศอื่นๆยังไม่มีราคานะครับ ส่วนเหรียญขวามือนะครับ เป็นเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ให้ราคาสูงถึง สองพัน บาท นะครับ สังเกตดูนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะ ตัวหนังสือจะกลับกันเห็นไหมครับ นะฮะไม่ว่าจะคำว่าบอกว่าห้าสิบสตางค์นะครับ นะฮะ หรือคำว่าบอกปีพศนะครับ นะจะกลับกันทั้งหมดนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นทั้งหน้าแบบและหลังแบบนะครับ ด้านหน้าก็เป็นหลังแบบนะฮะด้านหลังก็เป็นหลังแบบนะครับ นะฮะ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดนะมีหรือพบเจอนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราให้ราคา ถึง สองพัน บาทนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะครับ สวัสดีครับ